นั่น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  ปิวแล้ว เห็นไหมลมไหมลมเย็นไหม
นี่ถ้าร้อน
เอา เดี๋ยวมันวิ่งออกถนน
ร้อนๆนี่มีข้าวเหนียวครับ
ไปแล้วโดนบินแล้ว เอาเงินมึงห้ามไปขวางรถนะ โน่นนะคะข้าวเรา นอนเลยนี่นอนเลย นั่นกิ้งเลยกิ้งเลยนั่น กิ้งเลย
ขึ้นตั้งแต่
นั่งลง
มาผมก็ตัก แล้วไม่ได้ตัก
นั่งลง มาแล้วปล่อยยาแล้ว อันนี้มัน เท่าไหร่นะมันจะ80 วันแล้วมั้ง มันจะเลี้ยงกับแปลงนู้นอ่ะ ตอนนั้นมัน76อันนี้มัน80 วันแล้วไง อันนี้เราจะให้บินสูงๆหน่อยนะคะ ไปมุ่งไปแล้ว เราไปดูรวงข้าวใกล้ๆกัน ข้าว51นะคะอันนี้เราฉีดยาข้าวตอนเย็นแล้วก็ฉีดครั้งสุดท้ายแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวจะปล่อยแก่แล้วเป็นข้าวอายุสั้นนะคะเดี๋ยว ก็ใกล้จะได้เกี่ยวแล้วหลังบ้านเราแดงมากเลยยังไม่ได้พาไปดูเลยนะคะ ข้าวหลังบ้านเรานั่นแดงจนไม่กี่วันนี้ก็จะเกี่ยวนะคะ ดูพ่อนัดรถให้หรือยัง นี่นะคะ ข้าวอายุสั้นนะคะ บรรยากาศนะคะบรรยากาศ คึกคัก มาละโดนมาละ โดนมาแล้วค่ะนี่เราจ้างโดรนเขาอยู่นะคะ ก็แก่แล้วนะคะแก่เยอะแล้ว เดี๋ยวเสร็จจากนี้เราจะไปฉีดยาถั่วนะคะ มีแปลงเล็กอยู่แปลงนึงนะคะ ส่วนแปลงใหญ่เพิ่งปลูกไปนะคะ ที่รักพี่คะดิ รักกันไงลูกรักกันรักกันไงรักกันไง รักน้องรักน้อง รักน้อง ไปดูแปลงถั่วกันไป ย้ายแปลงแล้วเดี๋ยวหมอเขาไปเอาน้ำเราก็ย้ายแปลง
นั่งดี
ไปกับพี่คาเลยเดี๋ยวเราไปแปลงถั่วต่ออุ๊ย รถใครบีบแตร
ไอ้นั่งดี
<laughs> เขาจะขึ้นนั่งค่ะเอ๊ะมันจะนั่งน่องเองนะ มันชอบนั่งอย่างนั้นเขามันชอบนั่งเนื้อคน นั่งเลย
ไปดิ
แหมแน่นอนแน่นอนไปดิ
ไปไหมอ่ะ
เอ๊ะเอ๊ะ เอาแปลงถั่วเราอยู่ไหน
ตรงไหนล่ะ
นู่นนู่นแปลงถั่วเราอยู่นู่นเขาอย่ามั่วสิ อันนั้นมันเพิ่งปลูกมันจะไปฉีดยาได้ไง ขวาขวาเขารถกระบะมา
ขวาหรือซ้าย
ขวา
แล้วเข้าไปทำไมซ้ายอ่ะ
โอ้เขาทำไมตามขวาไม่เบรกที่รถเยอะแยะหมดเลยนะ รถหน้าหวาดเสียวมาก
แล้วเข้าไปทำไมซ้ายอ่ะ
ซ้ายที่ไหนแล้วไปขวาเอากับเขาไปซ้ายเพราะว่าเขาไปเอาน้ำ หมอเขาไปเอาน้ำ เราไปรอที่แปลงอะ
ไม่เห็นเกียร์ไล่ถัง นั่งอยู่เนี่ย
เห็นไม้จิ้มไหมนะไม้จิ้มคือทางโอ้โห นี่เราจะเข้าไปแปลงถั่วกันค่ะโอ้ยโอ้ย ทำดีๆดิ อ๋อเล่นอย่างนั้นอ่ะ นั่น
นั่ง
ใจเย็นลูกใจเย็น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 
นั่ง
เราไปดูถั่วกัน
นั่ง
<laughs>
นั่งนั่งนั่ง จะได้ลงแน่ โอ้โห
โอ้โหไม่รอแล้วไปดูถั่วดิลูกไปไล่นกเลยไปเลย ไปแล้วไล่นกแล้วลูกมา ไปหาเงิน หาเงินไปไล่นกปะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คันตูดคันตูดเนี่ยหาเงินไปที่ช้าไปนั่งเลยไล่นกแล้วนู่น นี่เราไปดูถั่วกันค่ะ เราให้หมอมาฉีดยานะคะถั่ว เรากำลังขึ้นแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะฉีดยาค่ะ ฆ่าข้าวโพดด้วยนะคะทุกคนนี่ไง หนอนลงแล้วจ้า แล้วก็ต้องฉีดเย็นๆไปเลย นี่ถั่วเราเท่าไหร่แล้วนี่10 กว่าวันแล้วมั้ง เบาลูกเบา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 ลูกเบา ลูกชายเบา มาแล้ววิ่งคึกเลยค่ะ นี่ถั่วเราน่าจะ10 กว่าวันแล้วนะคะทุกคน อันนี้เราหลายแปลงกันนะคะ สมองก็จะมึนๆมากนะคะ บางที มัวแต่ยุ่งอันนี้เพิ่งเข้ามานะคะ โหนี่เราหว่านมาจนข้าวโพดเอ้ย เห็นไหมทุกคนพูดผิดเลย อันนี้ยังมีข้าวโพดขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะฉีดยาฆ่าข้าวโพด ในแปลงถั่วเขียวด้วยนะคะ ทุกคนเราใช้โดรนนะคะตอนนี้โดรนกำลังไปเอาน้ำค่ะ อันนี้มันแตกหลายใบแล้วเนี่ยมัน5 ใบแล้วเนี่ยเราได้เวลาฉีดยานะคะ หนอนลงแล้วล่ะ แปลงนี้เรา ปลูกก่อนนะคะ เพราะว่า เราเกี่ยวข้าวโพดก่อนนะคะ ก่อนแปลงใหญ่นะคะ เบาลูกเบาเบาเละแล้วลูกเละแล้วหมดแล้วลูก วิ่งไปมันยะมันยังเลย เดี๋ยวเราจะฉีดยาฆ่าข้าวโพดในแปลง ถั่วเขียวนะคะอันนี้ถั่วเขียวเราก็10 กว่าวันแล้วล่ะทุกคนน่าจะ10 กว่าวันแล้วล่ะ บางทีมันก็ทำหลายแปลงสมองก็ มึนๆงงๆบ้างนะคะ บางทีเราก็ยุ่งมัวแต่ยุ่งเกี่ยวข้าวโพดกันนะคะเกี่ยวข้าวโพด แปลงใหญ่นะคะเพิ่งเสร็จไปแล้วก็ เพิ่งหว่านถั่วเสร็จไปเมื่อวานนี้นะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะอันนี้เราจะไม่ปลูกหนานะคะ นี่ทุกคนเนี่ยหนอนเริ่มลงแล้วนะคะ ได้เวลาฉีดยาแล้วจ้า ที่เห็นมันก็จะมีข้าวโพดนะคะว่าเราปลูกข้าวโพด เราปลูกข้าวโพดแล้วเราก็มาทำถั่วเขียวนะคะ อันนี้จะไม่ใช้น้ำนะคะทุกคน นี่แปลงนี้มีความชื้นเยอะนะคะ แล้วก็ถ้ามีฝนมาพรมก็จะดีเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ข้าวโพดจะตายไหมเดี๋ยวเราให้โดรนมาก่อนโดรนเขาไปเอาน้ำนะคะเห็นข้าวโพดขึ้นเต็มเลยค่ะ พอดีอะฉีดยาพอดีอะเข้าหาเย็นพอดีอะหนอน ถ้ามีหนอนจะได้ตาย นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นแปลงถั่วเขียวนะคะ รอติดตามชมเรื่อยๆนะคะว่า จะเป็นยังไงนะคะ กินอะไรอะ อะไรมากินอะคะ ข้าวฟางไง เฮ้ยกินอะไรอย่างนั้นเลยแล้ว อะไรขนาดนั้นเลยล่ะ นั่นเถาวัลย์ยังไม่เอาออกกันนั่นดึงมากินนั่น ไม่เอาข้าวฟ่างมากิน หญ้ามาด้วย ข้าวฟ่างนะคะ เอาเงิน ถา ป่ามันนะฮะ มีข้าวโพดเอ้ยนี่ถั่วเขียวข้าวโพดขึ้นด้วยเดี๋ยวเราจะฆ่าข้าวโพดค่ะ นี่คุณน้องชายจะ กินข้าวฟ่างให้ดู กินเลย เก็บไปหักข้าวฟ่างมา หรือว่ามันแก่จัด เอาเงินมานี่แล้ว เป็นไงหวานไหม รสชาติเป็นไง หวานปะ หวานไหม ถ้าเองกินเหมือนพงเลยอ่ะมันไม่เหมือนข้าวฟ่างเลยอ่ะ เหมือนไปเอาพงมากินเลยอ่ะ <laughs> กินเลอะเทอะเลยอ่ะ อันนี้ข้าวฟ่างนะเนี่ย ไม่ใช่พงนะเนี่ยครับ น้องชายน้องชายนะฮะ เอาไปหักข้าวฟ่างมากิน ไอ้ลูกชายไปเอาอะไรมาเอาอีกอะ เอากล่องนมมาอีกอะ หาเงิน อย่า หาเงินมาเร็วเร็วเร็วขึ้นมาลูกมาเร็ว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 พาไปเอากล่องนมมาเล่นกันนั่น นั่นชอบจริงๆไอ้ลูกขึ้นมาเลย ไปกิน ในแปลงถั่วตัวด้วยหาเงินขึ้นมา พี่ เรามารอโดนนะคะเราฉีดยาข้าวเสร็จไปแล้ว เรามาต่อด้วยฉีดยาถั่วเขียวค่ะ เดินเขากำลังไปเอาน้ำนะคะ ที่บ้านย่าเขานะคะ หาเงิน มาลูกมา นู่นนะคะมันก็คือแปลงถั่วเขียวนะคะ กินกล่องนม เช็ดทำไม เช็ดทำไม ชอบเช็ดคนอื่น ชอบเช็ดคนอื่น
หาตังค์ก่อน
ถ่ายคนหล่อ คนหล่อ
เออ
เนี่ยแปลงเนี่ย ติดปตีเนี่ย <laughs> มาแล้วถ้าหมอมไปเอาน้ำเป็น มาแล้วมันบินมา หาเงินหลบลูก รถมา เออใช่ที่นั่งเร็วๆหลบหลบ ตัวชายหลบรถ น่ะโดนมาแล้ว <laughs> พอดีอะทาหนอนตอนดึก ไปยังนานเลยวะ อะไรวะน้ำมันใส่กันนะมันไปกันยังนานอะ หมอนี่นะเฮ้ยถังเงินลบ ถังเงินมานี่ลูกโดนบินละ เนี่ยเข้า ถังเงินลบ หมอลืมไง แล้วก็นั่งรอฮะ
นั่งผสมยา พี่แค่เขาจะฉีดแป้งไหมฮะ
อะไรวะนี่ไปนั่งนานแล้วว่าน้ำแกตรงนี้ ทำไมไปนานเนาะ
ผมปล่อยน้ำออกอะ ผสมยาเลยปุ๊บปล่อยน้ำออก น้ำเกยก็ปล่อยน้ำออกแล้วก็ออกมาเลยบินขึ้นมาเลย
อ๋อ ขับโดนมันวิ่งมันเองไง
ขอให้มันมาเนี่ยบินมา
เอ้ยนิวแต่ตัดไม้ไปแล้วนะ
ได้พี่
นิวดูให้ด้วยนะย้อมหนอนไม่ตายหมดนะ เนี่ยดูดิ
ได้
พี่ฟันไม้กิ่งไปหมดแล้วเด้อเนี่ยอีริมเนี่ย
ได้
หนอนกำลังแบบมาเลยอ่ะ
เขามาออกแล้วเนี่ย
เนี่ยหนอนกำลังออกดีจังเลยนะ จัดไปเลยชุ่มฉ่ำไปเลย พี่ไปดูละหนอนกินละ
แล้วพี่ฟอร์ดไปไหน ไปไหนเนี่ยพี่ฟอร์ด
ไปลองข้าวกันนั่นน่ะ
ไม่กลับอีกนะ
ถ้าข้าวปีนี่เขาอะไรนะเขาเรียกว่าข้าวปีปะ เขาจะเกี่ยวกันมืดค่ำเลยอะ หมอลืม
ลืมแปลงก็ไง หอมนึกอยู่ พี่มีห้าอะไรที่ไหนลืมแล้วเบอร์หมดแล้วทุกวันเนี่ย
ตาย พี่ก็ว่าเอ๊ะรอน้ำทำไมนานจังวะ แล้วแต่ก็ดีนะเนี่ยมาช่วงเนี้ยคือไอ้แปลงเนี่ยหนอนกำลังกินเลยอ่ะ
ผมจับตาเขาเลย
นิวใส่ยาครบทุกตัวใช่ไหม
ครบเลย
แล้วเขามีเหลือปะยา
มีเหลือสองตัว เหลือไม่รู้ว่าเหลือทำไมมันไปแปลกเลย
<laughs>
เหลือ200
เนี่ย จะฆ่าข้าวโพดเลยนะ
ไม่น่าจะหมดแบงค์ไหน
เนี่ยฆ่าข้าวโพดเลยนะเนี่ยเดี๋ยวมาดูที่มันจะตายไหม
ข้าวโพดจะโลนะ
เนี่ยข้าวโพดเนี่ยที่มันขึ้นเนี่ย
ไหนข้าวโพดจะโลไปแล้วอะ
ไม่เป็นนะ ไม่เป็นรากอย่างนั้นอ่ะ
ใจนะ
ฆ่าข้าวโพด
อ๋อ
อ่อนๆนี่
ข้าวโพดถั่วออกแล้วใช่ไหมเนี่ย
ถั่วมันออกไปตั้งเป็นจะ5 ใบแล้ว
อ๋อเป็นไรปะ
ไม่เป็นนะ ไม่เป็นมันฉีดทับได้แต่พี่ไม่รู้ว่าข้าวโพดมันจะตายไหมจะตายดีไหมเนี่ยเดี๋ยวเราลองดู
จัดการต่อไปเดี๋ยวเราดูของพี่ก่อนว่า ถ้าข้าวโพดตายผมจะซื้อมาใหม่ก็หา
น่ะดูได้ล่ะนิวดูได้ล่ะ มีไม่กี่ตัวเองน่ะ ทางนั้นอย่านะ อย่านะลูก เดี๋ยวแหลกเลยนะ นี่เราฉีดแปลงถั่วอันนี้แค่5 ไร่นะคะเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว ฮะ
ยุงกัดดุนะ
ยุงเยอะนะเนี่ยนะ เนี่ย พอดีเนี่ยหนอนที่เหมือนกำลังแบบ มันกัดไปหลายเหมือนกันนะมันเหมือนจะหนอนหลายเหมือนกันนะดิเนี่ย เนี่ยถ้าฆ่าหนอนต้องช่วงอย่างเงี้ยเนาะ ถ้าแบบฉีดให้โตแล้วต้องช่วงเช้าเนี่ยฆ่าหนอนแล้วต้องช่วงดึกๆค่ำๆดีจังเลยเนี่ย
มาสเตอร์อะไรแล้วเฮ้ย มาสเตอร์อะไรอะ นี่ดีรอ ทีนี้หลังมาสเตอร์อะไร
เงินก็มานะฮะ ทำน้ำ